เคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปนะคะ ถึงเรื่องของ Sound Relationship House นะคะ นั่นก็คือการสร้างบ้านนะคะของชีวิตคู่ของเรานะคะ ขึ้นมาด้วย เจ็ด เสาหลักนะคะ วันนี้จะมาพูดกันค่ะว่า เจ็ด เสาหลักนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันที่หนึ่งค่ะคือ building love maps นะคะ building love maps เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราเข้าใจโลกทั้งใบของคู่รักของเรานะคะ ทีนี้คำว่าโลกทั้งใบหมายถึงอะไร โลกทั้งใบหมายถึงความชอบสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาไม่ชอบ ความฝันของเขา สิ่งที่เขากังวลนะคะ หรือว่า ภาพอนาคต ห้า ปี สิบ ปีต่อจากเนี้ยเขามองว่ายังไง เขาอยากให้เป็นยังไง เขาต้องการอะไรนะคะ อันนี้คือการเข้าใจใน love map ของกันและกันค่ะอันที่สองคือ sharing fondness and admiration นะคะ นั่นก็คือการชื่นชมเคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ นิดาเชื่อว่าคนทุกคนนะคะที่อยู่กันไปได้ตลอดอย่างมีความสุขเนี่ยนะคะ ลองไปถามคู่เหล่านั้นดูสิคะ เขาจะมีการชื่นชมซึ่งกันและกัน คือเขาชอบคนที่อยู่ตรงหน้าเขา ชอบในความเป็นคนคนนั้น ชอบในคุณสมบัติที่เขามี แล้วก็รวมทั้งชอบข้อเสียของเขาด้วยนะ คือคำว่าชอบข้อเสียก็คือบางทีมองว่าข้อเสียเหล่านั้นเป็นเรื่องตลกดี เป็นเรื่องน่ารักดี เป็นเรื่องแบบโก๊ะโก๊ะดีอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเสาหลักที่สอง อันที่สามเราเรียกว่า turning towards นั่นก็คือเวลาที่คู่ของเราหรือแฟนของเราพยายามที่จะ connect กับเรา เช่น พยายามเริ่มบทสนทนา พยายามแสดงความต้องการอะไรบางอย่างของตัวเอง แสดงถึงความฝันหรือพูดคุยชวนพูดคุยอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ แล้วเราเนี่ยมีการตอบสนอง มีการตอบ มีการพูดคุย มีการแสดงความสนใจในสิ่งที่คู่ของเราพูดนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะแบบอยู่ดีก็พูดแบบ เออแบบเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อสีแดงรู้สึกดีมากเลย อาจจะพูดขึ้นมาลอยๆ แต่นั่นน่ะคือจริงๆ คือเป็นการที่เขาอยากจะ connect กับเรา เขาอยากจะสนทนากับเรา เขาอยากจะฟังว่าเรามีความคิดยังไงนะคะ หรือบางทีเราอาจจะไม่ต้องมีความคิดก็ได้ เราอาจจะแค่แบบ อืม ก็โอเค ก็สวยดีอะไรเงี้ย เออ น่ารักดีหรืออะไรก็ว่าว่าไปนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่า turning towards คือการหันหน้าเข้าหากันนะคะ ซึ่งเราจะเคยพูดถึงเรื่องของบิดนะ เนี่ยแหละคือบิดนะ บิดมันคือการที่แบบว่าเราพูดอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้คู่สนทนาเนี่ย connect กับเรานะคะ เช่นบางครั้งบิดของเราอาจจะเป็นคำถามก็ได้นะคะ บิดบางครั้งเราอาจจะเป็นการพูดอะไรลอยๆออกมาก็ได้นะคะ บิดบางครั้งอาจจะเป็นการที่เราชวนคุยเรื่องประจำวัน หรือพูดถึงสิ่งที่เราอยากจะทำวันนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคำถามหรือว่าการชวนไปทำอะไรสักอย่างนึงก็ได้นะคะ แล้วเขาพบว่าคู่ที่ประสบความสำเร็จในความรักเนี่ยนะคะ เขาจะมีการตอบสนองต่อบิดอันเนี้ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งสูงแล้วก็เมื่อเทียบกับคู่ที่ต้องหย่าร้างกันเนี่ย ก็คือมีแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เขามีการตอบสนองต่อบิดอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเสาหลักที่สามที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ก็คือ turning towards นะ การหันหน้าเข้าหากันและตอบสนองต่อบิด ในในหลายๆครั้งที่แฟนเราเขามีการ ต้องการที่จะ connect แล้วเรามีการตอบสนองเขา ในจำนวนที่ค่อนข้างมากนะเราเรียกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องมี แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะจะได้เท่าค่าเฉลี่ยนะคะหรือว่ามากกว่าข้อที่สี่เราเรียกว่า the positive perspective ค่ะนั่นก็คือการมองในแง่บวกนะคะเกี่ยวกับคู่รักของเราแล้วก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรานะคะแทนที่จะแบบมองไปในแง่ร้ายก่อนอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นการโฟกัสเกี่ยวกับด้านบวกของของคู่ของเราแล้วก็ความสัมพันธ์ของเราที่เรามีค่ะเสาหลักที่ห้านะคะคือเรื่องของการ manage conflict ค่ะนะคะแน่นอนว่าทุกคู่เนี่ยจะต้องมีความขัดแย้งนะคะไม่มากก็น้อยทีนี้เนี่ยมันไม่ได้สำคัญว่ามีความขัดแย้งหรือไม่มีแต่ว่าเมื่อมีความขัดแย้งเหล่านั้นนะเรามีระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพนะคะมีระบบวิธีการจัดการกับความขัดแย้งนั้นอย่างดีค่ะ ข้อที่หกนะคะหรือว่าเสาที่หกเนี่ยก็คือการ making life dreams come true นะคะนั่นก็คือการที่เราช่วยให้ความฝันความต้องการเป้าหมายแล้วก็ภาพอนาคตอะค่ะของคู่รักคู่ชีวิตของเราเนี่ยให้มันเป็นจริงขึ้นมาค่ะนั่นก็คือแปลว่าไม่ใช่ว่าเราไปทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาแต่ว่าเราสนับสนุนในความฝันของเขาเราช่วยกันสร้างชีวิตที่เราสองคนคิดไว้ร่วมกันฝันไว้ร่วมกันอะให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริงนะคะยกตัวอย่างเช่นเช่นถ้าเกิดว่าแฟนเราเนี่ยเขามีความทะเยอทะยานในเรื่องของการงานนะคะเอ่ออาจจะเป็นเรื่องการทำงานอาจจะเป็นธุรกิจอะไรของเขาอะไม่ได้แปลว่าเราต้องเข้าไปทำให้เขาแต่ว่าเราอะสนับสนุนเขาเราเป็นคู่ชีวิตที่ดีให้กับเขาในการที่เราสนับสนุนความฝันของเขาถ้าเราไปมองคู่ที่ล้มเหลวคู่ที่ต้องหย่าร้างหรือความหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นรูปแบบของคู่รักที่แบบโจมตีกันเหมือนแบบความฝันอะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นจะ work เลยจะทำได้จริงหรอจะประสบความสำเร็จหรอเธอไม่เห็นได้เรื่องเลยเธอจะทำได้หรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะในขณะที่คู่รักที่ประสบความสำเร็จเขาจะชื่นชมเขาจะเชื่อเชื่อเชื่อในคู่ของเขาแล้วเขาก็จะสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ support ในความฝันของกันและกันค่ะ และอันที่เจ็ดนะคะก็คือ create shared meaning ค่ะคืออะไรนะคะคือการสร้างชีวิตที่มีความหมายร่วมกันเหมือนกับว่าเราสองคนเนี้ยเป็นทีมเดียวกันนะคะซึ่งก็จะมีการสร้าง ritual หรือว่าเรียกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนเราทำอยู่ในชีวิตประจำวันที่ทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเดียวกันอะนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆเช่นเรื่องของวิธีการเฉลิมฉลองวันเกิดนะคะหรือเป็นอาจจะเป็นแบบการเดินในสวนสาธารณะที่เราไปเดินกันทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการที่เราแบบกลับไปทานร้านอาหารที่เราไปเดทด้วยกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันจะเป็น ritual หรือว่าสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำในความสัมพันธ์ของเราอะค่ะเพื่อที่จะสร้างความรู้สึกเหมือนกับเราผูกพันเป็นทีมเดียวกันนะคะ และนอกจากเจ็ดเสาหลักนี้นะคะก็ยังต้องมี trust แล้วก็ commitment ค่ะนั่นก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วก็ commitment ก็คือความจริงจังในการลงทุนในการจริงจังในการลงทุนกับการสร้างความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะให้มันพัฒนาและเติบโตค่ะที่คนทั้งสองคนจะต้องมีนะคะลองกลับมาเช็คความสัมพันธ์ของคุณกันดูนะคะว่ามีครบทั้งเจ็ดเสาหลักนี้ไหมนะคะแล้วก็มีเรื่องของ trust แล้วก็ commitment ไหมนะคะ แล้วก็ขาดอันไหนบ้างจะเติมอันไหนได้บ้างนะคะ ก็ลองไปพิจารณากันดูค่ะสำหรับใครที่อยากจะพัฒนายกระดับความรักความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็คู่ของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้มาเข้า Awaken Couples Workshop ค่ะ ซึ่งจะจัดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ จัดปีละครั้งเท่านั้นนะคะ จะมาคนเดียวหรือว่าจะมาทั้งสองคนเลยก็ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้มี requirement ไม่ได้จำเป็นต้องมาทั้งสองคนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าเพิ่งเลิกกับแฟน เพิ่งเลิกกับคู่ชีวิตของตัวเองไปนะคะ แล้วก็แบบ ไม่อยากที่จะผิดพลาดอีกในครั้งต่อไปที่มีความสัมพันธ์อีกเนี่ยมาเข้าได้ไหม ได้แน่นอนนะคะ มาเข้าได้ นั่นก็แปลว่าถ้าคุณโสดอยู่อ่ะ คุณก็มาเข้าได้เช่นกัน เพราะว่า มันจะเป็นการสอนแล้วก็เรียนรู้ทุกๆอย่างค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชีวิตคู่ที่มั่นคงแล้วก็เติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เรียนรู้ทักษะหลายๆอย่าง แล้วมันจะทำให้เราได้ทำความเข้าใจด้วยว่าในอดีตนะคะที่เราผิดพลาดไป นะคะมันเกิดขึ้นมาจาก factor อะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะป้องกันไม่ให้ในครั้งต่อไปเนี่ยมันเกิดการผิดพลาดซ้ำแบบเดิมอีกนะคะ ก็สามารถที่จะมาเข้าได้นะคะ แล้วก็เข้าได้ทุกเพศนะคะอันนี้ไม่ได้ limit ว่าจะต้องเป็นเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นนะคะ สามารถ apply ได้ มันเป็น มันเป็นหลักการที่ universal อะนะคะ ใช้ได้กับคนทุกประเทศ ทุกวัฒนธรรม ทุกเพศ ทุกอายุค่ะนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นหลักการในการสร้างชีวิตคู่นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่ง based on จิตวิทยาของมนุษย์นะ ไม่ใช่จิตวิทยาของเพศใดเพศหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถมาเข้าได้ทุกคนนะคะ ก็ลงทะเบียนกันมาได้เลยนะคะ Awaken Couples Workshop ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ